สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้เดินทาง มา ขอพรกับย่าช่อฟ้า ให้กับพวกเราทุกคนนะครับนี่นะครับ สำหรับตัวเลขที่แม่ครูจุดนะครับ264หรือ364นะครับ เป็นตัวเลขธูปกำยานนะครับ ที่แม่ครูขอพรจากเจ้าย่าแล้วแม่ครูก็มาจุดธูปมงคลให้กับพวกเรานะครับ เพื่อเป็นรัฐบาลไทยนะครับ นี่นะครับก็จะลืม ซื้อติดไว้บ้างนะครับใครซื้อทันตอนนี้นะครับนี่นะครับ364หรือ264นะครับ นะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ364 264สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ครูแอ๊ว พารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ